สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอยของวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนอื่นใดที่เราจะไปดูอะไรนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน โชคดี ก่อนอื่นนั้นนะครับผมต้องกล่าวคำว่าขออภัย เอฟ ซี พี่น้องนะครับ เป็นการหลุดครั้งแรกในรอบนะครับเกือบนะครับเก้าเดือนที่ผ่านมานะครับผมเก้าเดือนที่ผ่านมานะครับตัวเจาะไม่เข้านะครับนี่แหละครับผมนี่คือสถิตินะครับนี่คือเป็นการหลุดครั้งแรกนะครับของคู่เจาะนะของชุดเจาะนะครับผมในนะครับเดือนนี้เดือนเก้านะครับในเก้าเดือนนะครับผมต้องขออภัย เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับผมมันเป็นความจริงครับผมผมก็เรียนแจ้งนะครับผมก็พยายามทำสถิติให้อยู่นะครับนะครับคู่เจาะไม่เข้าเลยนะครับค่อมไปค่อมมานะครับแต่ในชุดเต็มสิบห้าคู่เจาะนั้นนะครับเข้าไปที่สองคู่อยู่นะครับแต่ผมถือว่ายึดเอาตัวนี้มาทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผมจึงแจ้งให้ทราบว่านะครับสถิติเก้าเดือนนะครับวันนี้ก็นะครับเก้าเดือนกับยี่สิบวันนะครับผมหลุดนะครับหลุดนะครับต้องขออภัยนะครับทีนี้ครับผมทีนี้ก็เรามาดูส่วนของนะครับผมสายออกกำลังกายนะครับผมสายออกกำลังกายตรงนี้นะครับผมเองนะครับผมวางไว้สี่ ห้า หกเรามาดูกันครับสี่เข้าไปที่สี่ เก้ากิจนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็สี่ หกปก สี่ สามปกนะครับผมแล้วก็เข้าหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งนะครับสี่มาสามครั้งครับส่วนห้าครับผมห้ามาที่หก ห้ากาครับแล้วก็ห้า สามพิศูนย์ ห้าสา หนึ่งห้า วี นะครับผม แล้วก็ เจ็ดห้าพัดนะครับผมก็เข้าห้าไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ไปสี่รอบนะครับ ส่วนหกครับหกเข้าไปที่หกห้ากา สี่หกปก แล้วก็ศูนย์หกพัดนะครับเข้าไปสามรอบ นะครับสามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบครั้งนะครับ ครับสิบครั้งครับผมนะครับสายออกกำลังกายนะครับผม ก็ยังเป็นตัวช่วยที่ดีอยู่ครับผมนะครับเข้าสิบครั้งในเจ็ดหน่อย แต่สถิตินะครับหลังจากนะครับคู่เจาะเดินมาเก้าเดือนกับยี่สิบวันก็หลุดนะครับหลุดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับผม หลุดครั้งแรกนะครับ ตามที่เรียนแจ้งให้พี่น้องฟังนะครับ ทีนี้เรามาดูของแนวทางของวันที่ยี่สิบนะครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบ กันยายน หกแปด แนวทางหน่อยครับ สายตัวช่วยสายออกกำลังกายนะครับวางไว้ที่นะครับ ศูนย์หนึ่งสองครับ สายตัวช่วยสายออกกำลังกายนี้นะครับผม ทำงานดีมากนะครับผมเมื่อวานถ้าไม่ได้ตัวนี้ก็นะครับ ก็อาจจะทำให้พี่น้องผิดหวัง มากนะครับผม โชคดีที่เขาทำงานดีปกติทุกวันของเขานะครับ เรามาดูส่วนของคู่เจาะวันนี้นะครับ นะครับก็จะมีนะครับผม นะครับ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่หนึ่ง หกเจ็ด หกแปด ศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปด หนึ่งสี่ อ่ะขออภัยนะครับ ไม่ใช่หนึ่งสี่อะไร นี่นะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับผม เจ็ดหนึ่ง สายตาผมมัน แย่มากนะครับผม เก้าหนึ่งครับ นะครับ หนึ่งสองนะครับ หนึ่งสอง มาดูครับผมที่ผมคัดให้พี่น้องนะครับผม นะครับคัดให้พี่น้อง ชอบมากนะ รูดไปที่หนึ่ง วันนี้ตัวคัดผมคัดให้แค่สี่คู่นะครับผมงัดไม่ลงนะครับผม นะครับมันชนไปแค่ที่ศูนย์หนึ่งนะครับผม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับผมชนไปแค่นี้นะครับ ส่วนต่างๆพี่น้องก็ดูในส่วนของสิบสองคู่เจาะนะครับ นะครับ ตัวอื่น ในสูตรสับย่อยที่ผมนำมาคัดให้ มันเด่นไปที่หนึ่งตัวเดียวนะครับผม พอดึงตัวเดียวก็จะมีแค่หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ แต่นะครับผมสูตรที่มันชนไปนะครับที่หนึ่งก็จะมีศูนย์มีสี่มีเจ็ดมีเก้านะครับผมจึงคัดให้เท่านี้ เราก็มาดูครับ ชนข้างบนไปที่นะครับผม หนึ่งศูนย์ตรงนี้นะครับ สี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดและหนึ่งเก้านะครับผมนะครับชนแค่นี้นะครับสี่คู่ ครับผมสำหรับนะครับแนวทางนอยรวมวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี พี่น้องครับผม ก็เดี๋ยวผมกลับมาจากที่ทำงานนะครับก็จะมา ตามสัญญานะครับ สรุปลาวพัฒนาแล้วก็นะครับเมื่อวานผลออกเป็นอย่างไรนะครับก็ดีมากนะครับ ลาวพัฒนานั้นก็ได้ทั้งนะครับผมสองที่นั่ง บนและล่างนะครับผม ล่างนั้นก็เป็น ศูนย์แปดนะครับผมส่วนบนนั้นก็เป็น หกสองสองหกนะครับผมนี่คือแนวทางของลาวพัฒนา นะครับรัฐบาลไทยนะครับผมจะกลับมาแล้วผมก็จะทำรัฐบาลไทยให้ชมตามสัญญานะครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ